Hello เซียนะครับผมโยสงกรานต์นะครับผมวันนี้ผู้ชมนะฮะคือแบบทั้งโอโอทั้งโอไม่ว่างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาโซโล่ล่าค่าหัวนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้จะไหวหรือเปล่านะฮะซึ่งตอนนี้ โอเคฮะ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นซุยๆแป๊บนึง นี่ไง triple คาตานะเป็น mythical ครับผมระดับ
ไอ้พี่ลากหนีผม
mythical เลย ซุยอยู่นี่
ลากหนีผมอยู่สุดท้ายอยู่ไปไหนพี่วะ
ซุยอยู่นี่ เอ้ยเจอคนละเจอคนละเอ้ยเจอสองคนเลยพี่ว่ารอก่อนผมจะตืบเจ้านั่น ไม่มี FC ผมในเซิร์ฟนี้ตืบได้เลยพี่ มันไปไหนแล้ววะ เอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เออไม่ใช่คนเหลืออะไรพี่
สวัสดีจ้าพวก ตายซะนะ
ขอดูการล่าค่าหัวนะ
เรียบร้อยตายแตกหนึ่งครับผม มีแต่คนเวลน้อยๆแฮะตายซะเถอะใครที่เป็นปรปักษ์กับข้าน้อย <laughs> ใครที่เป็นปรปักษ์กับข้าน้อยอ่ะตายไปซะเถอะนะจ๊ะนายจ๋า ผลโมจิไม่เท่าไหร่นี่ว่ะ ใช้ไม่เป็นก็แค่นั้นนะจ๊ะ อะไรตีไม่โดน ตีไม่โดนเลยเหรอนี่นะ เวลาวืด ตายหนึ่งครับผม เวลต่างกันเกินไป โอ้ผลควันผลกากากโอ
เออ
โอเคท่านผู้ชม
เนี่ยผมลากมาแล้วเนี่ยเอามาเด็ก
ไปช่วยงานเขามา 6.5 ล้านเหรอวะ ต้องแจมแล้วว่ะ ตันโอ้ผมปิด อันนี้อยู่ว่ะผมปิด
เอาเดี๋ยวลากกัน
PVP อยู่ จริงๆเมื่อกี้ตายนะน่าโดนเมื่อกี้ ตายนะ ตายนะจ้านายจ๋า เรียบร้อยครับหัวของผม
อันนี้อยู่ที่6 ล้านนี่6 ล้านนี่
มันไม่ใช่การ
6 ล้าน
อ๋อ
ดูดิ
6 ล้านนี่เอามาเด็ก
ไปไหนละไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ ผมก็ไม่ใช่การที่ ช่วยเฮ้ยสงสารมันละเดี๋ยวมันร้องอ่ะ
ฆ่ามันเถอะ6 ล้านผมหมั่นไส้ค่าหัวเยอะหน้าหมั่นไส้
มาพี่มาพี่นั่งไม่เอามาทั้งทีอ่ะ
พี่ว่าฆ่ามันดีค่าหัวมันเยอะมันจะได้เสียแล้วมันจะได้หัวร้อนไปเลย
ฆ่าไปดีพี่สองคนไหวอยู่แล้ว
ช่วยผมฆ่าหน่อย
ไอ้บ้าสมันก็เคยล่า9 ล้านเหมือนจะเป็นอะไรอย่างไร
โอ้ยเราไม่ได้ตี
อะไรแค่ดาบใช้โง่ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก มันล็อกพี่ละโอ้ไม่โดน
เอ้ย
ไอ้เจ้านี่ฆ่าผมแน่ๆตอนผม AFK อ่ะ
มาดิ
นั่นลองเบอร์น่ะ
ไม่มี skill ต่อ
ตัดต่อ ได้
bye bye 6 ล้าน
ถูกร้าน
โอ้หนียังหมา
อะไรเนี่ย โอ้ไปเอาเลยไม่เกี่ยวโอ้
มันไม่มี skill ต่อโหล
พี่ว่ามานานมาน้องไม่เห็นคนไปแล้วพี่ว่ามานาน
ฆ่าไม่ได้จริงอ่ะถ้ามึงฆ่าไม่ได้นี่ กูต้องพูดไงแบบ
โอ้โหผมฆ่ามันไม่ได้เนี่ยมันหนียังหมาเลย ไปไหนละเอ้ย hack เหรอมัน warp ไปไหนวะ
ไม่ฮะ
เอามันไปไหน
ใครจะเอา6 ล้านมา
อ๋อมันออกอ่ะแล้วมันไม่เสียค่าหัวด้วย
เสียเลยหมดฟรีๆเนี่ย มาเอาจากพี่เนี่ยมาเอาตัวนี้เนี่ยเราจะเอาล่าค่าหัว
6 ล้านนี่ยังหมาเมื่อกี้อ่ะ ถ้ามีแบบโอโอกับโอเมื่อกี้มันตายห่าไปตั้งนานละ
แอบนะจ๊ะ
ขนาดนั้น
20 ล้าน เอา20 ล้านมาเปรียบเทียบ อะไรอ่ะ
ไม่ได้นะถ้า20 ล้านมาเปรียบเทียบ
อะไรมีดีแค่นี้เองเหรอวะ
ดูด้วยกันได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ไม่มี skill ต่อ มีดีแค่นี้เองเหรอครับอะโหลตายครับผม6 ล้านเมื่อกี้นี่ยังหมา
ดูด้วย
เอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีพอนี้ก็ผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็คือแบบอันนี้เป็นการล่าค่าหัวแบบโซโล่ครั้งแรกของผมนะครับผมเนาะและผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนมาฆ่าผมอ่ะผมเสียดายคนที่แบบคนที่ค่าหัว 6.5 ล้านมากเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบาย